การเจริญจิตตานุปัสสนา การพิจารณาให้เห็นวิถีจิต ที่เกิดขึ้นในภวังคจิต การเจริญเจโตปริยญาณ การพิจารณาให้เห็นวาระจิตของผู้อื่น จิตมีความโลภก็ให้รู้ชัดว่าจิตมีความโลภ จิตไม่มีความโลภ ก็ให้รู้ชัดว่า จิตไม่มีความโลภ ตอนโลภมูลจิตแปด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ การเจริญจิตตานุปัสสนา หรือ การเจริญเจโตปริยญาณ คือการพิจารณาให้เห็น วิถีจิต ที่เกิดขึ้นในภวังคจิต จากการที่วิญญาณขันธ์หรือวิญญาณหก รับอารมณ์จากอายตนะภายนอกหก เข้ามาสู่อายตนะภายในหก ผ่านเข้ามาทางทวารหก ด้วยอารมณ์ที่เป็นวิสยปวัตติหก จนเกิดวิถีหกขึ้นมา ครบองค์ประกอบของฉักกะหกประการ โดยจะขอกล่าวถึงจิตมีความโลภ ก็ให้รู้ชัดว่าจิตมีความโลภ จิต ไม่มีความโลภ ก็ให้รู้ชัดว่า จิตไม่มีความโลภ โดยพิจารณาทั้งของตนเองและของผู้อื่นด้วย เมื่อพูดถึงความโลภ ก็ขออธิบายถึงความโลภก่อน ซึ่งทุกท่านก็คงพอจะทราบกันดีว่า ความโลภคืออะไร เป็นอย่างไร แต่จะทราบหรือรู้จักความโลภ หรือโลภะ หรือราคะ หรืออภิชฌา กิเลสชนิดนี้มากน้อยเท่าไหร่นั้น เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จิตที่เกิดขึ้น หรือวิถีจิตที่เกิดขึ้นพร้อมกับความโลภนั้น เรียกว่า โลภมูลจิต ซึ่งประกอบด้วยเหตุสองเหตุคือ โลภะกับโมหะ โลภะมูลจิตจะมีอยู่แปดแบบได้แก่ แบบที่หนึ่ง จิตเกิดพร้อมกับความโลภ โดยเกิดโสมนัส ดีใจ สุขใจ และมีความเห็นผิด ซึ่งจะเกิดขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องมีสิ่งชักจูง ชักจูงจิตใจก่อน เป็นจิตที่มีกำลังแรงกล้ามาก เกิดพร้อมความเห็นผิด คือ โลภะทิฏฐิสัมปยุต โดยเฉพาะเห็นผิดที่เป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นว่ากรรมและผลของกรรมไม่มี ไม่เชื่อกฎแห่งกรรมนั่นเอง เกิดขึ้นเองโดยไม่มีสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจก่อน เรียกว่า อสังสาริก เรียกชื่อวิถีจิตนี้ว่า โสมนัสโลภะทิฏฐิสัมพยุต อสังสาริก วิธีการพิจารณาโลภะมูลจิตแปดแบบนี้ ก็พิจารณาในความน่าจะเป็น หรือความน่าจะเกิด เช่นเดียวกันกับมหากุศลจิตแปด คือเกิดขึ้นได้แบบไหนบ้าง วิถีจิตที่เกิดต้องมีความโลภทุกแบบ เป็นโสมนัสกับอุเบกขาอย่างใดอย่างหนึ่ง โสมนัสหมายเอาความปลาบปลื้มยินดี ปิติสุขใจด้วย ส่วนอุเบกขาคือดีใจเพียงเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับเกิดอาการปลาบปลื้มปิติขึ้นมา ประกอบด้วยความเห็นผิดกับไม่มีความเห็นผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเรียกทิฏฐิสัมปยุตกับทิฏฐิวิปยุต เกิดขึ้นมาได้เองโดยไม่ต้องมีสิ่งชักชวนชักจูงจิตใจก่อน กับต้องมีสิ่งชักชวนชักจูงจิตใจก่อน วิถีจิตจึงจะเกิดขึ้นมาได้ แล้วจากนั้นเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งในสามประการนั้น เข้ามาประกอบกับโลภะ จะได้เท่ากับ สองยกกำลังสาม เท่ากับแปดวิธี พอทราบวิธีคิดแล้ว ต่อไปก็ดูโลภะมูลจิตแบบที่สอง แบบที่สอง จิตเกิดพร้อมกับความโลภ โดยเกิดสมนัสดีใจ สุขใจ และมีความเห็นผิดประกอบด้วย แต่จะต้องมีสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจ ให้เกิดวิถีจิตขึ้น หรือสสังสาริก แบบที่สาม จิตเกิดพร้อมกับความโลภ โดยเกิดสมนัสดีใจ สุขใจ แต่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด ซึ่งวิถีจิตจะเกิดขึ้นมาได้เอง โดยไม่มีสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจก่อน แบบที่สี่ จิตเกิดพร้อมกับความโลภ โดยเกิดสมนัสดีใจ สุขใจ แต่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด ซึ่งวิถีจิตจะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจก่อน แบบที่ห้าถึงแบบที่แปดนี้ วิถีจิตจะเกิดความโลภขึ้น พร้อมกับอุเบกขา หรือดีใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ถึงกับเกิดความปลาบปลื้มปิติ ขึ้นมาในจิตใจ แบบที่ห้า จิตเกิดขึ้นพร้อมกับความโลภ โดยเป็นอุเบกขา ประกอบด้วยความเห็นผิด ซึ่งวิถีจิตจะเกิดขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจให้เกิดวิถีจิตขึ้นมา แบบที่หก จิตเกิดขึ้นพร้อมกับความโลภ โดยเป็นอุเบกขา ประกอบด้วยความเห็นผิด แต่ต้องอาศัยสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจให้เกิดวิถีจิตขึ้นมา แบบที่เจ็ด จิตเกิดขึ้นพร้อมกับความโลภ โดยเป็นอุเบกขา แต่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด โดยวิถีจิตจะเกิดขึ้นมาได้เอง ไม่ต้องอาศัยสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจให้เกิดวิถีจิตขึ้นมา แบบที่แปด จิตเกิดขึ้นพร้อมกับความโลภ โดยเป็นอุเบกขา แต่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด โดยวิถีจิตจะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยสิ่งชักชวน ชักจูง จิตใจก่อน เมื่อทราบถึงโลภะมูลจิตทั้งแปดแบบนี้แล้ว เมื่อเกิดโลภะมูลจิตขึ้นแบบใดแบบหนึ่ง แล้วก็ให้พิจารณาถึงความเกิดขึ้น ความเสื่อมไป ของโลภะมูลจิตนั้น ให้พิจารณาถึงทั้งความเกิดขึ้น ทั้งความเสื่อมไป ของโลภะมูลจิตนั้น ให้พิจารณา โลภะมูลจิตนั้น ทั้งภายนอก และภายใน คือภายในอายตนะของตน และภายนอกอายตนะของตน โลภะมูลจิตที่เกิดขึ้นนั้น ก็ให้มีสติตั้งมั่นอยู่ว่า ก็เพียงสักว่ารู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว ไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก อย่างนี้แหละเรียกว่าการเจริญจิตตานุปัสสนา